ฟนเพจถามมาครูจุลตอบให้คำนี้ออกเสียงยากเนาะสะกดยากออกเสียงก็ยากวันนี้ครูจุลจะออกเสียงให้คุณฟังทั้งสองสำเนียงเลยนะคะ ทั้งอังกฤษและอเมริกันค่ะคำนี้สำเนียงอังกฤษออกเสียงว่า restaurant restaurant สำเนียงอเมริกันออกเสียงว่า restaurant restaurant ออกเสียงเป็นช็อตๆแบบนี้นะคะสำเนียงอังกฤษ r s rest r o n t tront restaurant restaurant ส่วนสำเนียงอเมริกันนะคะ ออกเสียงว่า r s rest e t r a n t run restaurant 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 ออกเสียงเน้นหนักที่พยางค์แรกเลยทั้งสองสำเนียงค่ะ restaurant restaurant หากคุณมีปัญหาในการสื่อสารนะคะ พูดออกมาแล้วฝรั่งฟังไม่ออก คุณจะมีคลาสฝึกสำเนียงปรับออกเสียงด้วยโฟนิกส์ที่จะช่วยคุณไม่ให้ฝรั่งทำหน้างงใส่คุณอีกต่อ